สิงห์ปทุมอยู่ร่องน้ำแดงก่อนนะคะส่วนโสมโอทีสิงห์สวัยนาวาอยู่ร่องน้ำน้ำเงินค่ะ
ใช่ค่ะปีนี้เรือสี่สิบฝีพายก็ส่งมาแข่งขันทั้งหมดแปดลำด้วยกันนะคะ
อ่าคนปล่อยเรือของเราเป็นสาวสวยด้วยนะคะ
ดวลกันสองวัน อ่า
เขาสลับกันทำหน้าที่อย่างแข่งขันตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาแล้วค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้นี่ สาวๆนี่มาอยู่ในวงการเรือเยอะนะคะ
เทียบทุนแล้วค่ะ
ทุกอย่างต้องเที่ยงตรงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพอจบคู่นี้นะคะเราก็จะถ่ายทอดสดให้ดูต่อเนื่องยาวๆค่ะก็มีคู่ชิงชนะเลิศสี่สิบฝีพายรวมไปถึงห้าสิบห้าฝีพายทั้งคู่ชิงอันดับสามแล้วก็ชิงชนะเลิศก็รออยู่ในเบรกนี้เหมือนกันค่ะ
ถูกต้องค่ะ
นี่
เราจะถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันสิบหกคู่สิบหกเที่ยวนะคะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าไม่มีเที่ยวสามนะถ้ามีเที่ยวสามก็บวกไปค่ะ
ใช่ค่ะ อ่าไม่รู้ว่ากองเชียร์อยากจะมีเที่ยวสามหรือเปล่านะคะอ้าวออกมาแล้วค่ะ
ออกออกมาแล้วจ้า
ว่าแล้วเรือดังเรือดีในประเภทสี่สิบใบพายครับดูที่ว่าล่องน้ำแดงสิงห์ปทุมครับสิงห์ร้ายจากวัดฉานปทุมธานีครับดูที่ว่าเรือเรือของทนายโชคชัยอ่างแก้วอยู่ล่องน้ำแดงเจอกับโสโมทีโสโมทีครับเรือแม่น้ำแม่น้ำสองแควครับดูที่ว่าเที่ยวนี้เรือพิษณุโลกล่องน้ำน้ำเงินจะทำได้หรือไม่ได
เดี๋ยวจะรู้ว่าสิงห์ปทุมนะก็หวงไข่ครับเหมือนงูจงอางหวงไข่เพราะว่าพายที่ไหนไม่ว่าแต่พายปทุมธานีบ้านข้ามาถึงปทุมบ้านข้าเริ่มเปิดแล้วสิงห์สิงห์ว่าไงโอทีแล้วจะเปิดเต็มที่เลยไหมเมื่อตอนนี้สิงห์ปทุมไม่ยอมแล้วครับไล่กอดคอไล่กอดคอเอาละเว้ยถ้ากอดจากนี้ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นจ้
้
ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นเริ่มจะนำมาเล็กน้อยครับร่องน้ำสีแดงในนามสิงห์ปทุมสิงห์ร้ายจากจังหวัดปทุมธานีครับก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพร่วมกันครับร่องน้ำสีแดงในนามสิงห์ปทุมแต่สิงห์สวัยสิงห์สวัยครับโพธิโสโพธิสิงห์สวัยเริ่มจะกอดมาเลยร่องน้ำสีน้ำเงินเริ่มจะกอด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 ได้แตกได้หรือไม่ได
า
แซง้ได้ไม่นอนในเมื่อโสโมทีนั้นของก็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 หลุมว่าสวัยในท้ายตะแก้วแกเปิดระเบิดเถิดถึงบัดนี้พี่น้องชาวพิจิตรสิงห์ปทุมที่ปทุมตีหนีไปปทุมหนีไปปทุมหนีไปปทุมหนีไป
ตีไป ตีไป ตีไปเข้าเส้น
เส้นชัย ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมค่ะ
เข้าเส้นชัยเรียบร้อยค่ะเป็นเรือเจ้าภาพสิงห์ปทุมนะคะจากวัด